ขลิบก็อยากขลิบแต่ทำยังไงล่ะ กลัวเจ็บวันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมหมออัดจาก Masterpiece ครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการขลิบอย่างไรให้ไม่เจ็บนะครับ หลายคนคงคิดว่าการขลิบเนี่ยจำเป็นต้องดมยาสลบไหมใช่ไหมฮะ ตอบได้เลยนะครับว่า ไม่จำเป็น เพราะว่าการขลิบเนี่ยเราจะใช้การฉีดยาชาเฉพาะที่เราจะทำการระงับเส้นประสาทที่ชื่อว่า penile nerve นะครับ การทำ penile nerve block เนี่ยก็จะเป็นการฉีดยาชาเฉพาะที่ซึ่งไม่ได้น่ากลัวเลย เป็นเข็มเล็กๆที่แทงลงไปแล้วก็ฉีดยาชา จะทำให้การผ่าตัดเนี่ยสามารถทำผ่าตัดได้แล้วไม่ต้องกังวลนะครับ สำหรับคนที่คิดว่าจำเป็นต้องดมยาสลบเนี่ยก็ให้ลืมความคิดนั้นไปได้เลย เพราะว่าการผ่าตัดตรงนี้เนี่ยเป็นการผ่าตัดเล็ก ความน่ากลัวจึงไม่มี ไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหาร คุณสามารถทำเสร็จเดินกลับบ้านเองได้หลังผ่าตัดเลยนะครับ หากมีข้อสงสัยหรืออยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการขลิบเข้ามาคุยกันได้นะครับ ที่โรงพยาบาล Masterpiece ครับ สวัสดีครับ